เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ สวยๆถูกๆอีกเช่นเคยครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับ มิตซูอีคา สภาพดีเลยทีเดียวครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นขับใช้งานได้ปกติเลย เล่มชุดโอนมีครบนะครับกับราคาแค่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ราคานี้เล่มครบพร้อมขับกลับได้เลยครับ คุ้มๆครับ ตัวสีอาจจะมีริ้วรอยบ้างมีตำหนิบ้าง ภายในยังสวยเบาะหนังครับ ด้านหลังสะอาดสะอ้านไม่ขาดหน้าต่างเป็นมือหมุนนะครับคันนี้ เบาะด้านหน้าก็ไม่ขาดนะครับตามนี้ครับ อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง ภาษีหกหก สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีหมายเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามถูกใจไว้ด้วยครับ พิกัดดูรถอยู่โคราชนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบาะคนขับมีตำหนิบ้างครับ ตามนี้ครับ หน้าต่างมือหมุนเกียร์ธรรมดา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สนใจใส่ตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ